คำว่า 清晨 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 清 ที่แปลว่าสว่าง สดใส บวกกับคำว่า 晨 ที่แปลว่าตอนเช้า 清晨 มีความหมายแปลว่า เช้าตรู่ หรือว่าเช้ามืด ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ตี 5 จนถึง 6 โมงครึ่ง ตัวอย่างการใช้เช่น 我喜欢清晨去跑步 ฉันชอบไปวิ่งตอนเช้ามืด คำว่า 去 แปลว่าไป 跑步 แปลว่าวิ่ง 清晨的空气很新鲜 อากาศยามเช้าตรู่สดชื่นมาก คำว่า 空气 แปลว่าอากาศ 清晨的空气 ก็คืออากาศยามเช้าตรู่ 新鲜 แปลว่าสด หรือว่าสดชื่น 清晨的鸟在唱歌 นกร้องเพลงในยามเช้าตรู่ คำว่า 鸟 แปลว่านก 唱歌 แปลว่าร้องเพลง มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @haode ได้เลยค่ะ